ตัวของโหลำบากโคตรโคตรรกเลย รกมาก
โอ้ อันนี้ทำเป็นเสียง
ก็ชอบเครื่องเสียงเนาะ แต่ก่อนชอบอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบแล้ว <laughs> หนวกหู ก็เปิดเบาๆเปิดอยู่ คิดเบื่อๆก็เปิดเบาๆฟัง นิ่มๆไป
จีนกลับบ้านคนไม่เยอะเหรอ รถไม่ติดเหรอ
มันก็ติดอะ
ไปสงกรานต์น่ะรถติดแน่
ใช่ แต่ว่าผมไม่ค่อยกลับผมจะกลับ ตรุษจีน สงกรานต์ไม่ค่อยกลับมันมันมันหยุดแค่ถ้าตรุษจีนเขาจะหยุดนานหน่อยเพราะว่าเขาถือแบบตรุษจีนเป็นหลักไง
เขาเป็นจีน
ใช่
จีนก็หยุดเยอะหน่อย
ใช่ครับก็คือถ้าเป็นเทศกาลก็สามวัน อย่างนี้เรากลับไปบ้านก็วันหนึ่งแล้ว
โหกลับไปถึงบ้านนอนได้วันนึงแล้วก็กลับมาอีก
ใช่ครับเราต้องกลับมาอีกเหมือนตรุษจีนเราสามารถลา
โบนัสสักห้าหมื่นปีนี้
น่าจะ
น่าจะเลย
น่าจะได้อยู่เพราะว่ามันเราก็ต้องดูว่ามันเขาจะ
โหถ้าคนงานน้อยๆมันได้อยู่แล้วล่ะ
เออ
เพราะเรารับผิดชอบงานเยอะอะ ถ้างานหน้างานเราเยอะแล้วงานเขาออกมันไม่ได้คืน
ใช่ครับ
มันมีไม่มีผลกระทบอะไรเป็นยา แต่ถ้าโรงงานอื่นอะผลกระทบมันเยอะ